คู่มือโปรแกรมบริหารงานร้านอาหาร I am Restaurant ระบบที่ต้องการใช้ร่วมกันคือ Windows และ Microsoft Office Access ได้ทุกเวอร์ชันค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเข้าสู่หน้าจอล็อกอิน ให้ใส่เลขหนึ่งทั้งสองช่องแล้วกดปุ่มล็อกอินค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอหลักนะคะ ให้ดูที่ปุ่มซ้ายมือทั้งหมด ทั้ง แปด ปุ่มจะเป็นปุ่มของการใส่ข้อมูลเบื้องต้นค่ะ ที่ต้องเริ่มใส่ก่อนใช้โปรแกรมนะคะ ปุ่มแรกจะเป็นการกำหนดพนักงาน โดยให้ใส่รหัสตั้งขึ้นมาเอง เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อของพนักงานเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาตั้งระบบรหัสผ่านให้กับพนักงานกันค่ะ กดปุ่มที่สองที่เป็นรูปกุญแจนะคะ ปุ่มนี้ให้เลือกพนักงานขึ้นมาแล้ว ให้พนักงานตั้ง username และ password ขึ้นมาสำหรับการล็อกอินเข้าใช้โปรแกรมนี้ค่ะ โดย username และ password จะตั้งกี่หลักก็ได้เป็นภาษาอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งอักษรขึ้นไปนะคะ ต่อมาเป็นปุ่มการกำหนดหัวบิลให้กับโปรแกรมนะคะ ใส่โลโก้ชื่อที่อยู่ อัตราภาษี อัตรา Service Tax ได้ที่หน้าจอนี้ค่ะ ต่อมาให้เพิ่มเลขที่โต๊ะนะคะ เราจะเพิ่มได้ไม่จำกัดโต๊ะเลยค่ะ สามารถใส่เป็นชื่อโต๊ะหรือ location ก็ได้นะคะ เช่น โต๊ะหนึ่ง หน้าระเบียงแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเซตหมวดของอาหารกันนะคะ เช่น หมวดเครื่องดื่ม หมวดเครื่องเคียง หรือหมวดของหวานแบบนี้นะคะ แล้วแต่ให้ตั้งหมวดตามเมนูของท่านได้เลยค่ะ จากนั้นเราเริ่มมาเลือกชื่อหมวดนะคะ เพื่อจะใส่เมนูอาหารค่ะ กดปุ่มรูปสมุดเมนูอาหารนะคะ เข้าไปปุ่มแรกช่องแรกนะคะ ก็จะให้ใส่เป็นรหัสอาหาร ถ้าไม่มีเราก็ตั้งขึ้นมาเองได้ค่ะ รันเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ชื่ออาหารตามเมนูและราคานะคะ แล้วก็เลือกว่าเขาก็จะอยู่ที่หมวดตามที่เราเลือกก่อนที่จะเข้าหน้านี้นะคะ เขาจะขึ้นหมวดให้อัตโนมัติ ช่องสุดท้ายที่ให้เป็น checkbox ก็คือสินค้านี้เราต้องการคุมสต็อกหรือไม่นะคะ ส่วนมากจะใช้ในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะ ที่จะคุมสต็อก เมนูอาหารเป็นที่เป็นประเภทสำเร็จรูปเป็นแพ็กเกจมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็เหมาะที่จะคุมสต็อก แต่ถ้าเป็นอาหารปรุงเนี่ยจะไม่เน้นเรื่องของการคุมสต็อกนะคะ ต้องไปคุมเรื่องวัตถุดิบแทนค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปริ้นหน้าเมนูออกมาได้ค่ะ แต่หากท่านมีเมนูสวยๆอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องปริ้นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันค่ะ มีช่องสำหรับใส่รูปอาหารได้ด้วยนะคะ แต่รูปอาหารนี้ก็จะโชว์เพียงที่หน้าเมนูนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไปโชว์ที่จุดอื่น ท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เช่นกัน การใส่รูปอาหารจะเหมือนกับการใส่โลโก้ สามารถดูคลิปในการแทรกภาพของโปรแกรมของ ฮาว่าไอ ที ได้นะคะ จะใช้เหมือนกันทุกโปรแกรมในการแทรกภาพเข้าไปค่ะ ปุ่มต่อมาเป็นการตั้งค่าประเภทของสมาชิกนะคะ กรณีที่ร้านของท่านต้องการกำหนดเป็นรูปแบบสมาชิก อาจจะตั้งค่าเป็นประเภทสมาชิก เช่น ลูกค้าบริษัทหรือเป็นสวัสดิการหรือว่าจะเป็นลักษณะของการสปอนเซอร์ การถ่ายโฆษณาแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มสุดท้ายขวามือล่างสุดก็คือสำหรับบันทึกสมาชิกค่ะ เช่นร้านเรามีระบบสมาชิก เราก็สามารถใส่ชื่อสมาชิก วันที่เริ่มต้นสิ้นสุดสมาชิก แล้วก็ทำการปริ้นบัตรสมาชิกออกมาได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบบัตรแบบง่ายๆนะคะ ปริ้นลงบน เอ สี่ ธรรมดาได้เลยแล้วมาตัดนะคะ จากนั้นเรามาดูหน้าจอสรุปรายการชื่อสมาชิกของทุกคนค่ะ เพื่อมาตรวจสอบดูนะคะว่าหมดอายุหรือยังหรือเรามีทั้งหมดกี่คนนะคะที่เป็นสมาชิก ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของสมาชิก ก็อาจจะใส่เป็นลักษณะของชื่อของผู้ที่เราต้องออกใบกำกับภาษีให้นะคะ เป็นชื่อลูกค้า ก็ควรที่จะต้องบันทึกตรงนี้ค่ะ ถ้าหากร้านของท่านมีลักษณะของการออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าด้วยเนี่ย ตรงระบบสมาชิกนี้ก็ให้ใส่เป็นชื่อของลูกค้านะคะ หรือองค์กรของลูกค้าแทน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนงานต่อไปกันนะคะ ส่วนงานนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลประจำวัน ปุ่มนี้จะใช้มากที่สุดนะคะ เป็นการออเดอร์แต่ละโต๊ะนั่นเองค่ะ กดปุ่มเข้าไปจะเจอหน้าจอแบบนี้ ฝั่งขวาจะเป็นกระดาน กระดานนี้ก็คือโต๊ะที่ยังอยู่ในร้านนี้ยังไม่ได้มีการเก็บเงินนะคะ ฝั่งซ้ายสีเทานี้จะเป็นหน้าบิลของแต่ละโต๊ะค่ะ เวลาที่เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาเราก็เลือกว่าเป็นประเภทลูกค้าประเภทนั่งที่ร้านหรือ Delivery นะคะ แล้วก็เลือกโต๊ะขึ้นมาค่ะ เลือกพนักงานเสิร์ฟ ใส่อัตรา vat หรือ Service Charge ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มบวกด้านล่างเพื่อเลือกรายการอาหารลงมาเรื่อยๆนะคะ ด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับปริ้นเข้าครัวได้เลย ถ้าท่านเสียบเครื่องปริ้นสำหรับครัวไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่มที่จะปริ้นเป็นรูปแบบ Thermo Printer นะคะ เป็นลักษณะปริ้นเล็กๆ เข้าครัว รายการอาหารบางรายการเราไม่ต้องการให้เข้าครัวเราก็สามารถ ติ๊ก checkbox ที่ตรงแถวของรายการอาหารนั้นๆนะคะ เพื่อไม่ต้องการให้เข้าครัวเพราะบางอย่างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ครัวเช่นอาจจะอยู่ที่บาร์น้ำแบบนี้นะคะ เราจะมีปุ่ม checkbox ท้ายแถวเล็กๆนะคะ อันไหนที่จะให้เข้าครัวก็ติ๊ก ถ้าไม่ให้เข้าครัวก็ปล่อยว่างไว้ เมื่อต้องการเช็คบิลให้เลือกที่กระดานขึ้นมานะคะ ว่าจะเช็คโต๊ะไหน นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออเดอร์เสร็จกด save เนี่ย รายการจะอยู่ที่กระดาน แล้วเมื่อลูกค้าเช็คบิลเราก็คลิกที่กระดานนะคะ กดปุ่มเป็นรูปมือที่ถือเหรียญแล้วก็ปริ้นเป็น order detail เพื่อไปเก็บเงินลูกค้าที่โต๊ะนะคะ จากนั้นเมื่อลูกค้าชำระเงินมาแล้วเราก็กลับมากดปุ่ม รูปมือถือเหรียญด้านล่างนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อปริ้นใบเสร็จค่ะ แล้วเมื่อปริ้นใบเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ให้กดปุ่มที่เป็นรูปกรรไกรข้างบนเพื่อตัดบิลนี้ออกด้วยนะคะ ตัดบิลออก สามารถปริ้นเป็นใบกำกับภาษีได้ด้วยนะคะ จากรูปมือถือเหรียญอันนั้นนะคะ ปุ่มด้านล่างสุด กดปุ่มแล้วก็ปริ้นเอา auto ได้เลยนะคะ ระบบจะออกใบกำกับภาษีให้อัตโนมัติเลยค่ะ ออกก็คือเป็น Order Detail ใบเสร็จแล้วก็ใบกำกับภาษีได้เลยนะคะ จากรูปปุ่ม ที่มือถือเหรียญอันนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายงานสรุปกันค่ะ เลือกวันที่เริ่มต้นสิ้นสุด ถ้าเลือกวันเดียวกันก็จะออกภายในวันเดียวนะคะ ก็จะเห็นรายการขายทั้งหมดในวันนี้อยากจะรีปริ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางครั้งใบเสร็จหายนะคะ หรือว่าใบเสร็จไม่ได้ปริ้นเอาไว้ทั้งวันเนี่ยค่อยมาไล่ปริ้นสำหรับของร้านเราเองเนี่ยนะคะ ก็สามารถรีปริ้นได้ใหม่ที่ท้ายแถวนะคะ กดปริ้นได้เลย แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องเสียบเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็มีรายงานสรุปออกให้ด้วยค่ะว่าในวันนี้เราขายไปเท่าไหร่ แล้วแต่ช่วงวันที่ที่เลือกนะคะ ถ้าเลือกในหนึ่งอาทิตย์เขาก็ปริ้นสรุปออกมาให้ทั้งหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หนึ่งปีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นรายงานสรุปต่างๆทั้งสี่ปุ่ม นะคะ ท่านก็สามารถเลือกดูได้ เช่นรายงานสรุปการขายแยกตาม รายการอาหารนะคะ ว่ารายการอาหารอะไรขายเป็นยอดเงินเท่าไหร่บ้าง รายงานสรุปอันนี้ก็มีทั้งสี่ปุ่มอันนี้ออกอัตโนมัติจากการที่เรากดปุ่มออเดอร์บินไปเรื่อยๆ รายงานก็จะคัดแยกออกให้อัตโนมัติเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เรายังมีสรุปหน้าจอสรุปลูกค้าแต่ละรายด้วยนะคะ กรณีที่เรามีลักษณะของการสะสมแต้ม หรือเราต้องการดูประวัติของการซื้อของลูกค้าของเรานะคะ บางทีเป็นลูกค้าที่เป็นบริษัทอย่างนี้นะคะ อ่า เราก็มาเข้ามาดูได้เลือกลูกค้าขึ้นมาแล้วกดมาจะเป็นหน้าจอสรุปรวมการซื้อของลูกค้าแต่ละรายได้เลยนะคะ เห็นแบบนี้เลย จากนั้นก็กดปริ้นเป็นรายงานสรุปออกมาดูได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับกรณีที่บางที่ก็จะรับลูกค้าเป็นรูปแบบทัวร์นะคะ หรือรูปแบบบริษัท ตรงนี้ก็จะมีรายงานสรุปลูกค้าแต่ละรายให้เรา ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูปุ่มถัดมานะคะ เป็นรายงานสรุปของอาหารแต่ละชนิดนะคะ เราลองมาดูอย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่าอาหารชนิดนี้เนี่ยออกในช่วงเวลาเนี้ยเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ กี่จานนะคะ ยอดเงินเท่าไหร่ที่เราขายได้อันนี้ เพื่อเอาไว้วิเคราะห์รูปแบบของการสต็อกของได้ด้วยค่ะ เช่นสิ่ง อา อาจจะเป็นเนื้อแกะหรือเนื้ออะไรที่แพงๆ หรือว่าเป็นวัตถุดิบที่แพงๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาวิเคราะห์ได้ว่าควรสต็อกของเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูส่วนงานของฝั่งขวากันบ้างนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการวัตถุดิบเบิกของใช้กันนะคะ อย่างเช่นซอสน้ำปลา หรือว่าพวกของใช้ต่างๆในครัวเนี่ยค่ะ เราสามารถเพิ่มชื่อเข้าไปก่อนนะคะ บางครั้งวัตถุดิบมีราคาสูง เราก็ต้องการคุมสต็อกไว้นะคะ สต็อกวัตถุดิบอันนี้จะแยกกันกับอของในเมนู ของในเมนูนี่คืออาหารสำเร็จรูปแล้วขายเป็นแพ็กเกจ แต่อันนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เราต้องการคุมรับเข้ามาแล้วก็เบิกเพื่อใช้กันเองในร้านเนี่ยนะคะ แต่เราต้องการคุมว่าเราได้มีการซื้อเข้ามาวันไหนบ้างแบบนี้ค่ะ ขั้นแรกให้ใส่ชื่อวัตถุดิบเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็อันไหนที่เราต้องการที่จะคุมสต็อกเราก็อย่าลืมติ๊กด้านขวานะคะ เราใส่ชื่อวัตถุดิบไว้แบบนี้ก็จะมีชื่อให้กับการรับเบิกแล้วนะคะ ต่อมากดปุ่มเป็นรูปรถเข็นให้ใส่รายชื่อผู้จำหน่าย อย่างเช่นเราซื้อของจากแมคโครนะคะ เราก็ใส่แมคโครหรือว่าอาจจะใส่เป็นร้านประจำที่เราซื้อนะคะ อย่างนี้ก็ได้ จากนั้นก็เริ่มมาบันทึกรับเบิก หน้าตาของการบันทึกรับเบิกเนี่ยจะเหมือนบิลเลยนะคะ เวลาเราได้บิลมาไม่ว่าเป็นบิลเขียนมือหรือบิลที่เป็นมาตรฐาน เราก็ตั้งเลขในการใส่ครั้งนี้อย่างเช่นเลขบิลนะคะ ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่เป็นเลขวันที่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่วันที่แล้วก็เลือกผู้ที่เราซื้อของเข้ามา หรือว่าผู้ที่เบิกของในครั้งนี้อาจจะเป็นพ่อครัวหรือว่าเป็นผู้จัดการร้านเบิกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกรายการวัตถุดิบขึ้นมาแค่นี้โปรแกรมก็จะทำการสรุปแล้วนะคะว่า เรามีการรับเบิกของวัตถุดิบ กันวันไหนบ้าง อย่างเช่นลองเลือกขึ้นมาเป็นเนื้อไก่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นรายละเอียดว่าซื้อเข้ามาวันที่เท่าไหร่ แล้วใครเบิกไปบ้าง จากการที่เราบันทึกเพียงหน้ารับเบิกวัตถุดิบมาสักครู่นี้เท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูประวัติของการ รับนะคะ รับวัตถุดิบ จากร้านค้าแล้วก็การเบิกวัตถุดิบของคนในร้านเรา ว่าเขามีการเบิกแบบไหนอย่างไรบ้าง โดยการเลือก บุคคลหรือเลือกร้านขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลย ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นยอดวัตถุดิบคงเหลือณปัจจุบัน นะคะ ว่าของที่เราได้มีการคุมสต็อกเนี่ย ตอนนี้ มีอะไรเหลือเท่าไหร่บ้าง ณ ปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้สามารถปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ได้ด้วยค่ะ เพื่อเราได้เอามาประมวลผลหรือมีการซื้อของกลับเข้าไปที่ร้านนะคะ ต่อมาเรามาดูยอด รายการนะคะ แบบระบุช่วงวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุด ระบุช่วงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รายการ รับเบิกของ แบบระบุช่วงวันที่ที่ต้องการได้ ก็จะเห็นยอดนะคะ ว่าเราได้มีการซื้อของเข้ามาจากที่ไหนบ้างเป็นยอดเงินเท่าไหร่ ก็จะเห็นภาพรวมของการซื้อของเข้าร้านนะคะ เป็นวัตถุดิบ ตรงนี้ก็จะเอามาประมาณการได้ค่ะสำหรับการซื้อของถี่หรือห่างขนาดไหนก็เอามาควบคุมได้นะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของการบันทึกรับจ่ายค่าใช้จ่ายทั่วไปของร้าน ตั้งชื่อขึ้นมาก่อนนะคะ เช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงาน ค่าภาษี ค่า โอ ที ต่างๆก็แล้วแต่ ค่าขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วปุ่มถัดมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มของการบันทึก เราต้องเลือกวันที่ก่อนแล้วค่อยกดเข้ามา พอเลือกวันที่แล้วทีนี้เราเลือกบันทึกได้เลยค่ะ อย่างเช่น เลขที่บิลที่เราต้องจ่ายนะคะ แล้วก็รายการจ่ายคืออะไรยอดเงินเท่าไหร่ แค่นี้เองค่ะ แล้วเรามากดปุ่มสุดท้ายดูกัน วันที่เริ่มต้นสิ้นสุด แล้วก็กดปุ่มที่เป็นรูปเหรียญเงินนี้นะคะ จะเห็นภาพรวมของร้านทั้งหมดว่า มีการขายไปกี่บิล มีการซื้อของเข้าร้านเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายต่างๆ จิปาถะเท่าไหร่ ในช่วงเวลาช่วงวันที่ที่เราเลือกขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นยอดรับจ่ายและยอดคงเหลือคร่าวๆให้เห็นเป็นภาพรวมแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอนี้สามารถสั่งปริ้นเป็นรายงานได้ด้วยนะคะ เพื่อเอามาดูยอดรวมว่าใน หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยนะคะ หรือ หนึ่ง ปีเนี่ยเรามียอดรับจ่าย แล้วก็ค่าใช้จ่ายจุกจิกจิปาถะเป็นยอดเงินเท่าไหร่ แล้วเหลือเท่าไหร่ ถ้าหากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ หรือดูคู่มือเพิ่มเติมที่เป็น พี ดี เอฟ ได้นะคะ อย่าลืมแอดไลน์นะคะ วันนี้ขอจบคู่มือร้านอาหารแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ